สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถึงกับตกใจเบลล่าสองคนแห่สองสาวสวยรำข้างนางเอกดังแฝดหรือเปล่าโลกโซเชียลตกใจเลยหลังเห็นภาพนางเอกสาวเบลล่าราณีในชุดชนเผ่าภูไทยร่วมฟ้อนรำบวงสรวงองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนครณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอารามหลวงตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครร่วมกับสาวงามหลายพันคนเปิดงานเทศกาลนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ หกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ปรากฏเป็นที่สะดุดตาของคนในโลกโซเชียลหลังเห็นเบลล่าฟ้อนรำพบว่ามีหญิงสาวสวยรำเคียงข้างมีความคล้ายราวกับแฝดโดยอินสตาแกรมและเพจ เฟซบุ๊ก หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้โพสต์ภาพพร้อมบอกว่างานฟ้อนนมัสการพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครเมื่อวานนี้ที่เบลล่าราณีไปร่วมฟ้อนถวายดิฉันรู้สึกเตะตานางรำที่อยู่ข้างๆเบลล่ามากคือน้องมีความคล้ายกันมากค่ะยิ่งมุมข้างคือคล้ายมากสามารถเล่น stand-in ในละครพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสสองได้เลยทั้งนี้พบว่านางรำสาวสวยยังกับแฝดของนางเอกเบลล่าราณีคือแพรจุฑามณีภาราสิงห์ดีกรีความสวยผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สับสนเลยทีเดียวว่าคนไหนเบลล่าพร้อมทั้งแห่ถามเป็นเสียงเดียวกันว่าคนไหนตัวจริงจนต้องมีคนเข้ามาคอมเมนต์อธิบายคนทางซ้ายคือเบลล่ากว่าจะดูออกเหงื่อตกสังเกตจากสีปกเสื้อของน้องอีกคนภาพด้านหน้าจะเป็นสีแดงสดค่ะเอามาเทียบกับภาพนี้ดูคิดว่าใช่นะคะด้านข้างเหมือนกันมากจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ